เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวคลิปนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าขอรีวิวแบบฉีกกันบ้างดีกว่า ไม่ใช้ของอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเป็น pod นะครับรุ่นใหม่ pod ใช้แล้วทิ้งสายเขียวที่จริงๆใช้ก่อนนอน หรือว่าใช้แบบผ่อนคลาย หรือเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตัวเครื่องเจ๋งมากตรงที่ว่าตัวเครื่องเขาสามารถแกะกล่องมานะครับนี่อุ้ยตัวเครื่องน่ารักมากนะเพื่อนๆตัวเล็กมาก อ๋อ นี่เห็นไหมจะว่าไปมันก็ เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอรีวิวคลิปนี้นะครับ ต้องขอบอกว่าผมขอรีวิวแบบฉีกกันบ้างดีกว่า เพราะว่าไม่เคยทำเลยในช่องไม่เคยลงและก็ไม่ยุ่งด้วยนะครับ ตัวผมเป็นคนที่ไม่ใช้ของอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเขาอยากให้ผมรีวิวก็รีวิวให้ได้นะ แต่เอฟเฟกต์หรือผลที่จะได้รับ <laughs> อันเนี้ยเพื่อนๆต้องไปลุยกันเอง แต่ผมมีแค่หน้าที่ present เฉยๆนะครับว่าไอ้เจ้า product ตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรและมันเป็นยังไง แต่ขอบอกได้เลยว่าสายเขียวใครไม่เมาโดนตัวที่มีอยู่แล้ว แล้วไม่เมามาทางนี้ได้เลย นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็น SNOOPD เป็น pod นะครับรุ่นใหม่ที่ผสมผสานความเขียวนะฮะเรียกได้ว่าเป็น pod กัน <laughs> ก็คิดว่าน่าจะถูกใจสายเขียวนะผมไม่รู้ว่าแฟนๆที่รับชมช่องผมเนี่ยเป็นสายนี้กันบ้างหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมีไม่น้อยนะ <laughs> นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในหน้าตาอะไรสเปคอะไรเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับเจ้านี่คือ SNOOPD เป็น pod เนี่ยที่เป็น pod ใช้แล้วทิ้งสายเขียวที่มาจากอเมริกาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะมีสารที่เป็น THC เนี่ยมากถึง 85% แล้วก็จะมีรายละเอียด 2,500 กรัมนะแล้วก็ 0.088 ออนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปริมาณความเยอะหรือว่าอะไรของค่าตรงนี้มันคืออะไรบ้าง คือผมก็จะรีวิวไปตามสไตล์ที่ผมรู้จักแล้วกันนะ <laughs> เจ้าตัวนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยสเปคของเขานะฮะแบตเตอรี่คือเป็น base standard เหมือนกับ pod ใช้แล้วทิ้งเลยนะจะเป็นเหมือนแบบพวก closed system นะแบตเตอรี่ให้มามากถึง 420 มิลลิแอมนะครับใน 420 มิลลิแอมเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ใช้เหมือนแบบ pod closed system ทั่วไปนี่ผมคิดว่าตัวนี้อ่ะมันเป็นแบบสายเขียวอ่ะจริงๆใช้ก่อนนอนหรือว่าใช้แบบผ่อนคลาย หรือเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่อาจจะไม่ได้สูบบ่อยขนาดนั้นนะในมุมมองผมนะก็น่าจะอยู่ได้ประมาณแบบ 4-5 วันหรือเปล่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้พวกนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็ค่าโอห์มเนี่ยความต้านทานของตัวเครื่องนี่ก็จะให้มาอยู่ที่ 1.2 โอห์มนะครับ เป็นเซรามิกคอยในเรื่องของรสชาติหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้หวานหรือว่าอาจจะไม่ได้ฉ่ำเหมือนกับพวกใช้แล้วทิ้งจริงๆ ตัวนี้คือมันเป็นแบบผสมผสานนะให้มันเป็นเหมือนแบบ feel pod ที่มันแบบว่าใช้งานร่วมกับใบเขียวได้ดอกเขียวตัวเครื่องเจ๋งมากตรงที่ว่าตัวเครื่องเขาสามารถปรับโวลต์ซึ่งในการปรับระดับแต่ละระดับในการปรับโวลต์ของเขาเนี่ยนะก็จะได้ TH ในแต่ละค่าโวลต์ที่แตกต่างกันออกไปเรียกได้ว่าถ้ายิ่งโวลต์เยอะก็จะยิ่งเมานั่นเองนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น จริงๆมันเป็นแบบนั้นเลยแหละนะครับเพราะว่าเหมือนกันแหละนะในตัวใช้แล้วทิ้งเนี่ยเวลาถ้าเราปรับไฟหรือว่าเป็นพวก pod Open System ต่างๆ ถ้าใช้ไฟต่ำก็จะรู้สึกว่า nic มันเบา ใช้ไฟกลางก็รู้สึกว่า nic มันแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับถ้าใช้ไฟแรงๆก็จะรู้สึกว่าทั้งเต็มทั้งแน่นอะไรแบบนั้น ตัวนี้มีชื่อรุ่นไหมอ่ะนะครับไม่มั่นใจว่าชื่อรุ่นหรือเปล่านะครับ Neon Sky หรืออาจจะเป็นแค่สโลแกนของเขานะหน้าตา packaging กล่องก็จะประมาณนี้นะครับนี่จะเป็นตัวเครื่องเขาเนาะเหมือนตัวเครื่องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็มีเมฆบ้านนะหรือชื่อว่ากลิ่น Banana Kush Hybrid เป็นรุ่น Hybrid นะก็น่าจะผสมระหว่าง Indica กับ Sativa นะครับคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นในวิธีการใช้งานเนี่ยเขาจะมีการสอนใช้งานด้วยนะตัวหลังกล่องของเขาเนี่ยนะนี่ กดปุ่ม 2 ครั้งนะครับจะเป็นการ preheat เป็นการอุ่นน้ำยาเพื่อให้น้ำยาเนี่ยพร้อมใช้ แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องรอนานเท่าไหร่นะเหมือนแบบว่ามันต้องกด 2 ครั้งเพื่อให้มันอุ่น แล้วก็กดปุ่ม 3 ครั้งเนี่ยเป็นการปรับไฟ ก็จะปรับได้ที่ 2.8 3.2 แล้วก็ 3.7 โวลต์ในการเปิดปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม 5 ครั้งนะครับผมก็จะสามารถเปิดปิดเครื่องได้แกะกล่องมานะครับนี่โอ้ยตัวเครื่องน่ารักมากนะเพื่อนๆตัวเล็กมากเขาจะมีใบมาให้เรานะครับเป็นสแกน verify นะนี่ สามารถสแกนแท้ปลอมได้ด้วยเช็คแท้เช็คปลอมได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องตัวกล่องขอบอกเลยว่า packaging ไม่ธรรมดาเลยนะ สวยสวยเลยนะครับร่วงด้วย โอ้มาแล้วกับเจ้า SNOOPD นี่เห็นไหมหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ปากแบนๆนะแล้วก็มีจุกซิลิโคนให้เราด้วย ก็จะเห็นกับ oil ที่อยู่ข้างในนะครับเห็นไหมตัวปุ่มก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้กด 5 ครั้งเปิดเครื่อง ก็จะมีหน้าจอบอกเอาเนี่ยผมลองกดปุ่ม 2 ครั้งนะฮะผมกดให้ นะ อ๋อได้ยินปะ ไม่รู้ได้ยินป่ะมันจะเป็นการ warm แบบ warm น้ำยาอันนี้น่าจะหมดละอ๋อมันจะมาแป๊บเดียวเวลากดปุ่ม2ครั้งมันจะแป๊บเดียวเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เวลาจะปรับไฟนี่กดปุ่ม3ครั้งเห็นไหม นี่ อ่ะผมอาจจะแบบลองแค่แบบไม่ได้ซื้อเข้าไปนะ เขาว่านะตัวนี้เขาบอกมาเลยนะครับว่าตัวนี้กลิ่นความเป็นเขียวเนี่ยแทบจะบางที่สุดแล้วเขา present มาอย่างนี้เลยนะก็รู้สึกว่าอาจจะจริงนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้พวกนี้เป็นธรรมดาแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะแรงหรือจะเบาแค่ไหนซึ่งในการที่เราจะใช้งานนี้ให้เรากดปุ่ม2ครั้งเพื่อให้มัน heat เนาะและระหว่างนั้นเราก็สามารถน่าจะใช้ได้เลยเนาะ นี่เห็นไหมจะว่าไปมันก็กลิ่นก็หอมนะแต่ว่าผมไม่ได้ซีดเข้าไปนะครับแต่รู้สึกว่ากลิ่นมันแรงนะฮะแล้วก็แค่รู้สึกว่าได้กลิ่นนี่มันออกทางจมูกนิดนึงก็อึ๊บเลยนะ <laughs> นะครับแต่ผมไม่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับแค่รู้สึกว่าแค่นี้มันก็ดูรุนแรงแล้วกับไฟ 2.8 โวลต์ดูรุนแรงนะเพื่อนๆดูรุนแรงเลยอ่ะแล้วก็แบบว่ามันดูนุ่มต้องบอกว่า feel มันดูนุ่มแต่ว่าผมจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่ถูกกับอะไรพวกนี้นะครับมันแรงเกินก็จะประมาณนี้คร่าวๆส่วนในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองแล้วล่ะครับว่ามันจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับผมกับเจ้าตัว SNOOPD นะครับ โอเคครับและสำหรับการรีวิวนะครับเจ้า SNOOPD นะก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ไม่กล้า รีวิวไปเยอะกว่านี้แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> นะครับกลัวมันเมาเกินนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงเพิ่มขึ้นก็ยังไงก็ลองไปบ้านเขาดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งบ้านที่อยู่เขาไว้ให้ก็ติดตามกันได้นะครับผมสามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะแล้วก็ YouTube นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผมนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปเลยนะครับสวัสดีครับ